โอเคครับ โอเคครับผมวันนี้เราก็ อยู่ที่ระยองนะครับผมมาที่หาดสวนสนตอนช่วงเวลา หกโมงซึ่งไม่มีคนแล้วนะครับ อยู่กับแม่กับน้อง ภาพดูกระตุกกระตุกไปหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยตรงนี้ด้วยนะครับผม
โอเคครับผมนะขอกล่าวสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยครับขอกล่าวอีกทีดึงนะครับผมโอเคครับผมเนื่องจากว่าวันที่ผมไปตอนนั้นนะครับผมคือเวลา สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นนั่นเองนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตรงช่วงนี้มาก็จะเป็นของวันอีกวันหนึ่งนะครับผม
โอเคครับ เรามาถึงทะเลต้องเขียนชื่อแฟนลงซะหน่อย
Hey, where have you been? I've been looking for you now and then.
นะฮะ ชื่อเรานะครับผม มันก็จะเป็น เอ่
Someone
อ ออ่างนะครับ
just like you
ออ่างเลย
who can make me feel the way you do.
อ อ่างนะครับ มันก็หัวใจ
'Cause if I'm the ocean, you're the rain.
ขาดแตกแล้ว หัวใจ นี่
We only need each other, baby, you know we're the same.
อทหารนะครับ
Let's run,
เขียนเล็กไปปะ
run away. All I need is you,
อืม นะฮะ
now and always.
แล้วก็เขียนตรงนี้เล็กๆนะ
You and me,
ว่าเป็น รอเรือสระอา
you and me. We don't need no one else than each other.
ยอยักษ์
You and me, you and me.
อันนี้ก็เขียนตรงนี้ได้ปะ
We could run,
สระอา
run away.
รอเรือกลันตอเต่า
You and me together, baby, we don't gotta stay.
นี่นะ
Let's lose, lose our minds. We could go crazy and leave it all behind. It could be glorious,
อาร์ตเลิฟ ไซนะฮะ
glorious, glorious, glorious. It could be glorious, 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 glorious. Say what you feel. I don't even know if this is real.
แล้วไอ้ตรงนู้นเขามุมอะไรกันอ่ะ อยากรู้จัง
How can you like me?
อ่าตรงนั้น ฮะเขามุมอะไรกันไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมก็ลองลองเดินไปดูกันนะ ฮะว่าเขามุมอะไรกันนะครับ
You're as close to perfect as anyone can be. You and me, you and me.
มาเขาจับอะไรกันอ่ะ ไหนไปดูดิ
We don't need no one else than each other.
ดูหน่อยดูหน่อย
You and me, you and me.
We could run, run away. You and me together, baby, we don't gotta stay. We don't have
ปลาตัวเล็ก
Let's lose, lose our
โอเคครับผมหลังจากตอนนี้แล้วก็เราคงจะไปที่ตลาดกันเลยนะครับผม
go crazy and leave it all behind.
โอเคครับผม ไปกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมตลาดเขาเอาปลาที่เขาตกมาได้มาขายนะครับผมนี่ครับ
Glorious, glorious. It could be glorious,
โอเคครับนี่คือปลาที่เขาตกมาได้ทอดแหได้นะแล้วก็มาขายที่ตลาดตรงนี้นะครับ เราก็จะไปซื้อกัน
Cause if I'm the ocean, you're the rain. We only need each other, baby, you know we're the same. It could be glorious, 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 glorious. It could be glorious, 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 glorious.
อันนี้ด้วยครับใช่ย่างด้วย เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน ก็ราคาเท่ากัน เอาอย่างละครึ่งโล รวมกันได้ป่ะ
เดี๋ยวแยกต่างหาก
ครึ่งโลคิดยังไงอะเนี่ย หลับเลย
ก็ก็คลิปรอบนี้ก็ไม่คงมีอะไรบ้างครับก็นอกจากว่าผมจะถ่ายเล่นๆเฉยๆนะจากคลิปอันนี้นะครับเป็นเมื่อเป็นบรรยากาศที่ผมไปเที่ยวที่ระยองมาแล้วกันนะครับผมก็คือไปเล่นน้ำไปกินอาหารทะเลนะครับกับน้องที่ระยองนะครับก็สำหรับทริปนี้นะก็ขอบคุณแฟนนะที่จะแนะนำสถานที่มาให้แล้วกันนะครับ ก็ไปแนะนำสถานที่ให้ผมมาเที่ยวที่ระยองเนาะ ก็ประสบการณ์จริงๆนะผมว่าตื่นตอนเช้ามาครับผมก็มันก็สนุกนะเพราะว่าเราได้แบบเออไปดูอาหารสดที่แบบว่าเขาเพิ่งมาตกมาแบบคือเยอะมากแต่ว่ามันมีบางบางเจ้าครับผมเขาได้จับฉลามมาด้วยนะผมไม่รู้มันฉลามอะไรนะตัวเล็กๆนะครับผมสองตัวนะฮะก็สุดท้ายเราก็ได้ซื้อกั้งหอยหวาน เอ่อหอยแครง แล้วก็กุ้งแล้วก็ปูนะครับ ก็ได้กินกันอย่างหนำใจกันเลยนะครับ ก็ ก็วิถีชีวิตบ้านเขาเนาะก็จะจับปลาแล้วเอามาขายก็ส่วนปลาที่เหลือนะครับ ก็น่าจะเป็นไอ้นี่ครับผม ก็คือปลาส่วนที่เหลือนะเขาอาจจะเออมาเก็บมาทำกินเองนะฮะ นี่ครับผมก็นี่คือเขาก็กำลังเก็บเรือที่เขาตกมาได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ก็ ผมก็จะ ไปที่ที่พักกันเลยนะครับผม แล้วก็เจอกันนะครับที่พักไป
How did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาดูของฝากครับผมให้แฟนนะครับ ซึ่งแฟนอะคือบอกว่าถ้าไประยองอะฝากซื้อหอยหน่อยผมว่าหอยกินเหรออ๋อเปล่าครับหอยประดับนะครับ เป็นหอยประดับครับผมก็เดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันมีแบบไหนบ้างไอ้สิ่งที่ผมเห็นตอนแรกๆก็เป็นจะพูดพวกพวกห้อยนะครับ พวกห้อยอยู่บนเพดานอะไรอย่างงี้นะ แต่สิ่งที่ผมก็จะหาคือไว้ตั้งกับห้อยสองอย่างเลยนะครับ
ไปก่อนครับน้องปลาหมึกแท่งละร้อยพี่ลดเหลือเจ็ดสิบบาทนะครับ
ซื้อแล้วครับ ก็ ก็จะหาเรื่อยๆครับ หาอะไรที่ถูกใจอะ อืม ได้มาแล้วครับผมก็ เออเนี่ยมันเป็นที่ห้อยกับที่วางนะครับเป็นรูปดอกไม้ เนี่ยได้มาแล้วครับผม ไอ้ที่เป็นดอกไม้กับไอ้เนี่ยครับไอ้ที่ห้อยครับผมเป็นเขียนว่าระยอง อ่าได้สองอันครับเหลือไม่กี่อย่างครับตอนนี้ผมไม่รู้แฟนผมชอบแบบไหนผมก็จะเลือกซื้อมาหมดเลย โอ้ แต่เดินคือเหงื่อผมแตกต๊บแล้ว ตรงนี้มันจะสวยกว่าเปล่าไม่รู้อะ ร้อนมากวันนี้ผมพูดอากาศร้อน ไม่ร้อนวันนี้อากาศร้อนมาก อะไรวะขี้หาย อืม อันนี้ได้ โอเคสามสิบห้าบาท แม่ค้าอยู่ไหนวะ โทษโทษจ้ะ
กระต้อยไข่อร่อยนะขายยี่สิบบาทจะตัวเองเอายี่สิบพอ
นี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับผม นี่ยี่สิบบาทครับแต่ราคาป้าเขาเขียนว่าสามห้าครับ เราได้รถมาแล้วฮะ
Let's run, run away.
โอเคครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปผมฮิวเดย์เซอร์เดย์ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผมก็ ซื้อของฝากเรียบร้อยแล้วครับผมให้แฟนนะเจอกันครับในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
We could run, run away. You and me together, baby, we don't gotta stay. Let's lose, lose our minds. We could go crazy and leave it all behind.